สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Gangstar Vegas เหมือนเดิมแหละ แล้วก็วันนี้เราจะมา แล้วก็ทำเหมือนเมื่อวานนั่นแหละ ใช่ เหมือนเมื่อวาน ไม่จำเป็นจะต้องตั้งชื่อคลิป แล้วอะไรอ่ะ แล้ววันนี้คิดว่าน่าจะมาเล่นแบบมาเล่นงานตำรวจแบบมาหนีตำรวจกวนๆไม่กวนอ่ะ เราไม่กวน เราก่อนอื่นเราต้องหา เดี๋ยวแต่ว่าคันนี้หรูใช้ได้นะ ไปไปกันมันไว้อยู่ตรงนั้นเลย นี่คือคำสั่งของ FBI โว้ยแท็กซี่มาชนทำไม ขวางทางนี่เจ้ารถหรูอีมันรุ่นหรูตรงไหนเนี่ยมันแบบมันไม่รถหรูเลยเนี่ย ไปแล้วเออเออแถวๆนี้น่าจะเจอตำรวจนะแถวๆไหนเนี่ยแถวๆนี้น่าจะเจอเจอแล้วยี่ตำรวจสวัสดีตำรวจจ๋าฉันมาแล้วเอ้ยเอาทำไมมันชนไม่เป็นไรเอ้ยเนี่ยเออกระแทกกันเนี่ยอุ้ยสองดาวเลยอะคนดูสองดาวเลยดูดิโอ้โห my god ทำไมมันชนตำรวจแค่สองครั้งชนแค่ครั้งเดียวมันก็สองครั้งปกติหนึ่งครั้งก็หนึ่งดาวไม่ใช่เหรอทำไมครั้งนี้หนึ่งครั้งแล้วสองดาวเงี้ยวเอออู้อู้ขับหนีตำรวจเด้อหลีกทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับโอ้ยอย่าโอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้เกือบโดนรถชนถ้าโดนนี่เฮ้ยมันมาข้างหน้าอีกอะโอ้แย่เลยดิคราวนี้หล่นลงไปเหี่ยวเราจะหนีตำรวจได้แบบ อันนี้คือเราจะคลิปหนีตำรวจแบบกากๆละวือขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยนี่มันมาที่เดิมนี่นะเรามาที่เดิมทางที่มันจะตันใช่ไหมอย่าบอกนะว่ามันไปทางตันเอานั่นไงว่าแล้วทางตันตำรวจตอนนี้ตำรวจมาเข้ามาแล้วอะต้องรีบหนีตรงไหนเป็นอะไรเนี่ย เข้าไปไม่ได้เอ้ยมีทางลัดอยู่เหมือนทางลัดทางลัดเออเดี๋ยวโอเคหนีรอดแล้ว ดีเฮ้ยเฮ้ยมันมีรถหรูมีสไตล์อยู่นี่นะลองดูซิมันมีหรูใช้ได้ ผมเห็นแล้ว คนดูเดี๋ยวพาไปดูนะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูมันก็จะเป็นรถแล้วก็มีบอท AI ที่เป็นภาพโมเดลเจอร์ถ่ายเอาไหมนะเป็นแบบบอทอะเอาหายไปแล้ว เอามาอยู่ตรงนี้แทนไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่คันนี้ no ห้าดาวเลยทำไงดีล่ะคราวนี้นึกวิ่งวิ่งรีบไปรีบไปรีบขึ้นรีบขึ้นรถรีบไปรีบไปมันห้าดาวแล้วคนดูนี่มันคือเต็มสุดของ อันนี้คือโหดที่สุดของตำรวจนั่นเนี่ยโอ้โหแย่แล้วโอ้ยโอ้ยเผลอกดอะโอ้ไม่นะ เฮ้ย ต้องหลบหนีแบบขั้นเทพแล้วสินะ วืด อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ไม่ได้ตั้งใจ บืนบืน แต่อย่างน้อยก็ดี เราจะได้หลบหนีแบบ เฮ้ย นั่นมันรถทหาร นั่นมันรถถังนี่นะ เฮ้ย มันจะยิงใส่ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ควันขึ้นเลย ควันขึ้นทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย ควันขึ้น เฮ้ย ทำไมมันควันขึ้น ดีหน่อยแน่ เจ้ารถทหารใช่ไหม จำไว้ ฉันจะฆ่าแก แต่สักวันหนึ่งฉันจะได้ฆ่าแก เออ เออ โอ้ โอ้ มัน เออ เฮ้ย เฮ้ย มันระเบิดแล้ว มันจะระเบิด ต้องหา เฮ้ย ว้าว คิดอะไรออกแล้ว ไม่ค่อยสำเร็จนะ ไม่สำเร็จเลย คือไม่สำเร็จจริงๆเลย คือแผนการนี้มันไม่สำเร็จ แดดีแดดีแด เสียดายมากเลยนะ แต่อย่างน้อยเราก็ดริฟต์เพลินๆไปดีกว่า น่าจะมีประโยชน์มากกว่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และลืมไป ผมลืมบอกไปว่า อย่าลืมกดแบดกันด้วยนะ ขอร้อง คลิปนี้มันกากเกินไป อย่าลืมกดแบดกันด้วยนะจ๊ะ บาย